สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวดดนตรีร่วมสมัย คีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับภาคเหนือครับ ทุกท่านครับ กองทัพบกร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดกิจกรรมขึ้น เพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆเยาวชนได้มีโอกาสร่วมกันในการประกวดดนตรีในครั้งนี้ครับ ซึ่งในการประกวดดนตรีครั้งนี้จะเป็นการประกวดดนตรีแบบร่วมสมัยนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปค่ะ
โดยการแข่งขันในส่วนของรอบภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ได้ทำการคัดเลือกในรอบที่ หนึ่ง ระดับจังหวัดจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ รวม สามสิบหก โรงเรียน คัดเข้าสู่ระดับภาค เหลือเพียง ห้า โรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบที่ สอง ประกอบไปด้วย โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม จังหวัดพิจิตร โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนลำปางกัลยาณี จังหวัดลำปาง โรงเรียนสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ และวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย จากทั้งหมด ห้า โรงเรียนจะมีเพียงโรงเรียนเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนภาค โดยจะได้รับถ้วยเกียรติยศจากท่านแม่ทัพภาคที่ สาม และเป็นตัวแทนระดับภาคเข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ โดยทีมที่ชนะเลิศในการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย คีตวัฒนศิลป์ บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ สาม ประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบภาคเหนือ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลก ได้แก่ทีมจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย และจะต้องเข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ณ กองบัญชาการกองทัพบก กรุงเทพมหานคร ในห้วงกลางเดือนสิงหาคม เพื่อชิงถ้วยพระราชทานและเงินรางวัลต่อไป
สวัสดีค่ะ พวกเราวงซูเปอร์เนเจอรันค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนภาคเหนือค่ะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ เฮ้